คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรหน่วยบนนะครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งกันยายนปีหกสี่นะครับสถิติเข้าต่อเนื่องครับจากสิบหกงวดเป็นสิบเจ็ดงวดครับเป็นสิบเจ็ดงวดนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดนะครับ ล่าสุดเข้านะครับ ไม่ได้หลุดนะ มาดูในวิธีการคำนวณกันละกัน ดูแบบย่นย่อก็ได้นะครับ เห็นถึงการเดินนะครับ ตั้งแต่หนึ่งกันยายนนะครับ หนึ่งกันยายนครับ ที่ออกหนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดห้า สองตัวล่างเจ็ดเก้านะครับ เราใช้ในส่วนของหลักสิบ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยสองตัวล่าง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้า สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ได้ผลรวมยี่สิบสามใช่ไหมได้เห็นไหมครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์ ยี่สิบสามบวกศูนย์ก็เป็นยี่สิบสามใส่สาม เอานำค่าหลังมาวางนะ สามบวกสี่เป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้า ห้าบวกหกคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้สามเจ็ดสอง ห้าหนึ่ง สามเจ็ดสองห้าหนึ่งนะครับ เรามาดู สิบหกกันยายนหกสี่ครับ ออกศูนย์เจ็ดศูนย์ เก้าสามห้า สองตัวละออกเก้าศูนย์นะครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขห้าเห็นไหมครับ เลขห้า สิบหกกันยายนหกสี่ครับ คำนวณออกมาได้สองหกหนึ่ง สองหกหนึ่งสี่ศูนย์ สองหกหนึ่งสี่ศูนย์ เรามาดูหนึ่งตุลาคมหกสี่ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองตุลาออกแปดสาม แปดสาม หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขหนึ่งเห็นไหมครับมาดูย้อนดูเลขหนึ่ง เข้ามาจริง สิบหกตุลาคมหกสี่ครับเรามาดูนะครับคำนวณในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งได้ แปดสองเจ็ดศูนย์หกหนึ่ง แปดสองเจ็ดศูนย์หก แปดสองเจ็ดศูนย์หกครับสิบหกตุลาคมหกสี่ออก สามเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง สามเจ็ดสองเลขสองหลักหน่วยใช่ไหมมีไหมมีครับ เลขสองเข้ามาหลักหน่วยครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ครับคำนวณในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งได้ แปดสองเจ็ดศูนย์หก แปดสองเจ็ดศูนย์หกครับเรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออก ศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าห้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างเก้าห้าหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขเจ็ด มีไหมเลขเจ็ด เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่คำนวณในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งได้ เจ็ดหนึ่งหกเก้าห้า เจ็ดหนึ่งหกเก้าห้า นะครับสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกเจ็ดหกหนึ่ง สองตัวล่างออกห้าเจ็ด เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวล่างห้าเจ็ดนะครับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง มีไหมเลขหนึ่งมีครับ เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งได้แปดสองเจ็ด แปดสองเจ็ด ศูนย์หก แปดสองเจ็ดศูนย์หกครับเรามาดูหนึ่งธันวาคมหกสี่ออกสองห้าแปด สองห้าแปด สองตัวล่างแปดสองหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขแปด มาจริงไหมเลขแปด มาจริง สิบหกธันวาคมหกสี่ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับคำนวณในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งได้ห้าเก้าสี่เจ็ดสาม ห้าเก้าสี่เจ็ดสามนะครับสิบหกธันวาคมหกสี่ ออกสองสามห้า สองตัวล่างแปดสาม สองสามห้า สองสามแปดสาม เลขหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขห้า หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งได้ สี่แปดสามหกสอง สี่แปดสามหกสอง นะครับสามสิบธันวาคมหกสี่ละ ออกศูนย์หกแปด สองตัวล่างออกสามหก ศูนย์หกแปด สองตัวล่างสามหก หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขแปด สามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งได้ห้าเก้าสี่เจ็ดสาม ห้าเก้าสี่เจ็ดสาม ห้าเก้าสี่เจ็ดสาม นะครับสิบเจ็ดมกราคมหกห้าออกอะไรออกแปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า ส่วนตัวล่างออกเก้าสอง หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลข เก้า นะครับเลขเก้า มีไหม หลักหน่วย รางวัลที่หนึ่งคือเลขเก้ามาครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้า คำนวณในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งได้ หกศูนย์ห้าแปดสี่ หกศูนย์ห้าแปดสี่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าออก เก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างออกสามศูนย์ นะครับ ศูนย์แปด เลขแปดครับ เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งได้อะไร สามเจ็ดสองห้าหนึ่ง สามเจ็ดสองห้าหนึ่งครับ เรามาดู สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าล่ะ ออกศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างห้าเจ็ด ห้าเจ็ด หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขเจ็ด หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้า สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้า นะครับ คำนวณหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งได้หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์สามเก้า หนึ่งห้าศูนย์สามเก้า นะครับ หนึ่งมีนาคมหกห้าออก ศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขห้า หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์คงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดเศษหนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก หกบวกสามคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าเศษห้าได้เจ็ดหนึ่งหก เก้าห้า สิบหกมีนาคมครับ ออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างออกศูนย์สาม หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขเจ็ด เลขเจ็ด มาจริงไหม มาจริง สิบหกมีนาคมหกห้าครับ เอามาดู หกบวกศูนย์เป็นได้หก หกบวกสามเป็นเก้า ได้ผลรวมเป็นเก้านะ เก้าบวกศูนย์คงที่ เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้าใส่เก้า เก้าบวกสี่คงที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใส่สาม สามบวกห้าคงที่เป็นแปดใส่แปด แปดบวกสามคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ด ได้เก้าสามแปดหนึ่งเจ็ด เก้าสามแปดหนึ่งเจ็ดครับ เรามาดูหนึ่งเมษายน ออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองหนึ่งศูนย์นะครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขอะไร เลขแปดป่ะ เลขแปด มาจริงไหมอ่ะดูนะ หนึ่งเมษายนหกห้าล่ะ หนึ่งเมษายนหกห้าสักครู่นะ คัน เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกศูนย์คงที่ได้สองใส่สอง สองบวกสี่คงที่เป็นหกใส่หก หกบวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่ใส่สี่ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ใส่ศูนย์ ได้สองหกหนึ่งสี่ศูนย์ สองหก สองหกหนึ่งสี่ศูนย์ใช่ปะ สองหกหนึ่งสี่ศูนย์รู้สึกในงวดสิบหนึ่งเมษายนจะหลุดไปอ่ะสิบหกเมษายนเอามาตรวจสอบกัน สามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสองตัวล่างออกห้าแปดนะครับ หลักหน่วยรางวัลที่หลักหน่วยรางวัลที่คือเลขเก้าใช่ไหมไม่มีอ่ะหลุดไปครั้งที่หนึ่งเห็นไหมครับ คำนวณตรงไปตรงมา สิบหกเมษายนละออกสาม สามเก้าห้า สามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่างออกห้าแปด สามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าแปด เราใช้ในส่วนของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยสองตัวล่างถูกต้องไหม นะครับถูกต้องนะหนึ่งก็เป็นหนึ่งบวกด้วยห้าเป็นหก หกบวกด้วยแปดหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ ได้ผลรวมสิบสี่ถูกต้องไหมสิบสี่อ่ะ สิบสี่บวกศูนย์ สิบสี่บวกศูนย์ของที่ก็เป็นสิบสี่ใช่ไหมเรานำค่าหลังมาตอบคือเลขสี่ สี่ บวกสี่ของที่ สี่บวก สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกห้าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามใส่สาม สามบวกสามคงที่เป็น หกใส่หก หกบวกอีกหกคงที่หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองใส่ สองได้สี่แปดสามหกสอง สี่แปดสามหกสองแล้วก็มาดูสองพฤษภาคมสิออก หกห้าแปดหกสี่สองสองตัวล่างศูนย์เก้า เราใช้ในส่วนของ อะไรเอ่ยหลักหน่วยสิบหลักสิบรางวัลที่หนึ่งคือเลขสี่ สี่ บวก สิบล่างบวกหน่วยล่างสี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกเก้าล่ะสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่บวกเก้าเป็นสิบสามเอาทดไว้ไกลๆ สิบสามสิบสามบวกศูนย์ของที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสี่เป็นเจ็ดใช่ไหมอ่ะใส่เจ็ดนะ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกหกเป็น สิบเอ็ดใส่หนึ่ง โอเค สิบหกพฤษภาคมหกห้าครับออกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หก นะครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขนี่เลขสองเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ จริงๆเลขหลักสิบก็เข้ามาด้วยนะแต่โฟกัสที่หลักหน่วยนะครับ สิบหกพฤษภาคมหกห้าครับเรามาดูหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด นะครับอ่ะทดไว้ก่อนเจ็ด เจ็ดบวกด้วยศูนย์คงที่ได้เจ็ด สักครู่นะ เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก หกบวกสามคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใส่ห้า นะครับเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นสูตรของหน่วยบนนะครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ สถิติ สิบเจ็ดลบหนึ่งนะครับ กดติดตามไว้เลย จะได้เห็นในทุกสูตรนะครับ มีสูตรใหม่ด้วยที่ยังลงไม่ครบ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ